อย่าเพิ่งรีบซื้อที่ไหน ถ้ายังไม่ได้มางานนี้ แอดไวซ์วิเศษ ลดล้างสต็อก ส่งท้ายปี 57 สมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊กต่ำกว่าทุนที่สุดของอำเภอวิเศษชัยชาญ 3 วันเท่านั้น 19 20 21 ธันวาคมนี้ พบกับสินค้านาทีทองถูกทุกวัน แท็บเล็ต 7 นิ้ว 990 บาท สมาร์ทโฟน จ่ายแค่ครึ่งราคา ทุกวัน 5 โมงเย็น ร่วมประมูลมือถือ ราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาท โปรโมชั่นต่ำกว่าทุน ZenFone 5 เหลือ 5,690 บาท ซื้อมือถือ Oppo แถมฟรี เตาไมโครเวฟ ซื้อ Samsung Galaxy Win รับฟรี ของแถมมูลค่า 2,000 บาท แบตสำรอง 12,000 มิลลิแอมป์329 บาท เมม8 GB เหลือ 99 บาท มือถือ True Super One เพียง 99 บาทเท่านั้น และสินค้าลดราคาอีกมากมาย พบกันที่แอดไวซ์วิเศษชัยชาญ ตรงข้ามอู่กมลเจริญ ใกล้จุดกลับรถ โทร 035 632 226 พลาดงานนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง